อะไรไงบ้างคะ
ส่งอย่างนี้เลยฮะ
วันนี้แล้วค่ะได้มาสู่สายตาของทุกคนแล้ว
ใช่ครับนี้ก็เป็นงาน gala premiere ของเอ่อภาพยนตร์ดับแสงรวีครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าภาพยนตร์นี้จะได้ออกไปสู่ ภายนอกแล้วแบบ เรียกว่าครึ่งทางกันแล้วกันครับ เพราะว่าจะเป็นแบบเต็มทางก็ต่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ ตื่นเต้น
แล้วก็ ทุกคนก็จะได้ดูดับแสงรวีเนาะทั่วประเทศของเรานะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน
คาดหวังยังไงบ้างเอ่ย
คาดหวังว่าทุกคนจะแบบ ชอบครับผมชอบภาพยนตร์ดับแสงรวีเพราะว่าเราก็แสดงเต็มที่แล้วก็แบบว่าทำออกมาให้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยเนาะเรามองว่าคือแบบเอ้ยพอแบบเรื่องแรกออกไปแล้วเนี่ยเราเริ่มมองภาพเรื่องต่อไป
มองภาพเรื่องต่อไปไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับ ไม่ได้อยากเล่นแค่เรื่องเดียวครับ
จริงๆแอบเห็นตัวเองในภาพยนตร์แล้วรู้สึกแบบเออมันก็เฮ้ยเท่ดีอะจอใหญ่แล้วมันแบบว่าถ้าเป็นแบบ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คงแบบดี
เท่นี่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในนั้นมันดูเท่หรือว่าหมายถึงหน้าตาเราดูเท่
เราอยู่ในนั้นหนูอันนี้เรา
อ๋อนี่
พออยู่บนจอใหญ่แล้วคือไงคะเฮียดูหล่อ
ก็ดูดูดีมีออร่าครับ
เออเห็นชัด
แต่ว่าดูจริงมีออร่ากว่า
เออ ขอขอย้อนไปตอนที่ดูกับแฟนๆนิดนึงเนาะตอนที่เออได้เห็น reaction ของแฟนๆที่ดูภาพยนตร์เรื่องแรกของเราเป็นไง
โอ้ happy มากครับเรารู้สึกว่า ส่วนตัวเราอ่ะดูสามรอบใช่ไหมแต่ละรอบอะ react แตกต่างกันครับผมเสียงเบาแตกต่างกันมันเป็น feeling ที่แบบ สนุกอ่ะเหมือนเราดู reaction กันสดๆแล้วก็แบบทุกคน enjoy กับด้วยไม่รู้ scene มีเพื่อนไม่เหงาด้วย
ใช่เหมือนกันครับ บางคนมี react ที่ค่อนข้างใหญ่ อย่างการขำที่อร่อยมากๆและดัง อันนี้ก็ชอบมากๆครับรู้สึกว่า
มันจะมีเสียงโดดมา
เราได้ยินแล้ว เราได้ยินแล้วเราก็แบบโอ๊ยขำจังเลย ชอบครับชอบชอบ moment แบบนี้
แล้วเราแล้วเราดูแบบว่าสามรอบแล้วเนี่ยเราแบบว่ามีแบบว่าแต่ละรอบรายละเอียดเราได้เก็บเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็เห็นเห็นอะไรมากขึ้น ใช่ครับ เห็น
เห็นเลยฮะ
ได้เห็นการแสดงของตัวเองเอ่อในหลาย ๆ จุดมากขึ้นครับ เพราะว่าดูรอบเดียวไม่พอ
เออคิดว่าจะจะดูสักกี่รอบดีคะ
โอ้ยน่าจะได้ดูเป็นเกินห้าโอ้ยเกินสิบรอบด้วยซ้ำผมว่า เพราะเดี๋ยวเราก็อาจจะไปดูหลายจังหวัดครับผมหลายประเทศด้วย
เรารู้ที่เราเป็นเออแฟนๆมีแบบว่าได้ดูแบบว่า director's cut อะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแบบว่ามีซีนใน เอ็ม วี เพลงดวงจันทร์ที่ไกลครับผมที่อาจจะได้อาจจะไม่ได้มาฉายในภาพยนตร์นะครับผมก็ต้องรอติดตามว่าจะมี uncut หรือเปล่า
แสดงว่าจริงๆแล้วพอเราว่าจริงๆอ่ะมันยังมีแบบส่วนอื่นๆที่มันยังไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์อีกเยอะไหม
สำหรับผม
ใช่
เยอะนะ เยอะเยอะ
หลายซีนพอสมควร
หลายซีนพอสมควรครับ
อาจจะด้วยเนื่องจากระยะเวลาที่กำหนดไว้ด้วยครับทำให้ไม่สามารถแบบว่า ใช้ทั้งหมดที่ถ่ายทำได้ครับเพราะไม่ไม่งั้นเวลาจะเกิน
อยากชื่นชมแสดงการแสดงของกันและกันยังไงบ้าง
ของหนูก็อยากจะชื่นชมตอนแบบ โดนผีโดนผีสิงอะไรเงี้ยใช่เรารู้สึกว่าเราลองแบบ ถ้าเราลองเล่นเรารู้สึกโอ้โหกดดันมากๆแต่มันเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าตั้งใจแบบทำมันออกมาแบบให้สุดความสามารถมากของหนูจริงๆมันมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราติดตามกลัว spoil
แล้วหนูอ่ะอยากชมอะไรเฮียคะ
เฮียเก่งอยู่แล้วครับ
โอ้หนูไม่เอาหนูเก่งกว่าเฮีย
ไม่เก่งเฮียเป็นพี่พระเพลิงที่ดีมากๆครับอย่างตอนที่
เรื่องนี้หนูจะเฉิดฉาย
สาธุ
จะรู้ได้
อย่างตอนที่เราเอ่อทะเลาะกันก็ดีครับปกติไม่ค่อยได้มี moment นี้เท่าไหร่พอลองได้เล่นแล้วปุ๊บรู้สึกว่าโอ๊ย เป็นอีก moment หนึ่งครับใช่ก็สนุกดีครับแล้วก็ตอนที่เป็นพระเพลิงที่อบอุ่นก็ดีครับดีมากเลยเฮียเก่งอยู่แล้ว
หนูเก่งกว่า
ความสามารถเรื่องการแสดงเดี๋ยวเราให้แฟนๆช่วยตัดสินว่า ถ้าเกิดว่าให้หนูให้คะแนนความหล่อของเฮียบนจอใหญ่เนี่ยหนูให้สักกี่คะแนน
อืมเต็มเท่าไหร่ครับ
เป็นสิบก็พอ
เต็มสิบ
หนูเบาๆนะเบาๆ
เบาๆหรอ
ไม่ต้องให้เยอะ
ให้หนึ่งแล้วกันครับ <laughs> เราเล่น
เต็มเต็มสอง
เต็มสิบเต็มสิบให้ร้อยเลยเพราะว่ารออยู่แล้วครับเฮียดูดีอยู่แล้ว
โอ้ถ้าหนูให้ร้อยคือบอกทุกคนก็จะเห็นแก้มแบบมุมนี้ของหนูแบบเต็มร้อยเหมือนกันฮะความน่ารักหนูทะลุจอแน่นอน
มีแก้มแก้มยิ่งใหญ่เลยครับอยู่ในจอ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หนู react ได้ ได้แบบอย่างเงี้ยแบบอ่ะอืม
ทำไมอ่ะมันแบบ
เรารอดูครับรอดูทุกคนต้องดู
อ่ะอ่ะฝากค่ะฝากให้แฟนๆติดตามให้เราแบบเป็นสิบรอบเลยดีกว่า
ครับผมก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมกับเฮียเลยครับก็จะ on air วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนดูกันหลายๆรอบเลยครับอย่างใครที่ดูไปแล้วในรอบ Exclusive Screening นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่า สนุกครับสนุกมากๆอยากจะเป็นแฟนสนุกมาด้วยกันครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายอรรถรสมากครับผมแล้วก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากก็ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูกันได้หลายรอบหรือว่าถ้าไม่อยากดูซื้อ ซื้อไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องดูแล้วไปดูรอบอื่นเหมาโรง หรือว่าใครอยากนั่งดูคนเดียวก็เหมาโรงซื้อคนเดียวได้ครับ โอ้โห
จะมีแอบบุกไปเซอร์ไพรส์ไหมคะในโรงภาพยนตร์
แอบเซอร์ไพรส์ไม่แน่อาจจะเห็น
อ่า
แต่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักด้วยที่จองแบบโรงภาพยนตร์เป็นดูชื่อนุนิวน่ารักมากโรงนั้นเขาไม่น่าจะไปดูได้เลยจองไว้ให้เป็นแบบสวย
โอ้ยเป็น moment
สวยดีครับสวยดีก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับผมก็มีความสุขกับภาพยนตร์แบบแสงรวีนะครับ ขอบคุณครับ
นี่